ล่าสุดปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา ผู้นำด้านแบตเตอรี่รถ อี วี อย่าง Contemporary Amperex Technology ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ โดยการเปิดตัวแบตเตอรี่ Shenxing รุ่นที่ สอง ที่สามารถเพิ่มระยะทางขับขี่ได้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร จากการชาร์จเพียง ห้า นาที ซึ่งถือเป็นความเร็วในการชาร์จที่แทบไม่แตกต่างจากการเติมน้ำมันรถยนต์ทั่วไปเลยครับ นี่คือก้าวสำคัญที่ช่วยลดความกังวลเรื่องเวลาการชาร์จที่ยาวนาน ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้หลายคนยังลังเลที่จะเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า การพัฒนานี้ไม่เพียงแต่ท้าทายข้อจำกัดของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต แต่ยังเป็นการแสดงศักยภาพเหนือคู่แข่งในตลาดอย่าง byd เพิ่งเปิดตัวระบบชาร์จที่เพิ่มระยะทางได้ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ใน ห้า นาที Tesla Supercharger รุ่นล่าสุดทำได้ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ใน สิบห้า นาที Mercedes-Benz ทำได้ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ภายใน สิบ นาที ซึ่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีของ CATL นายเกาหวน แสดงความมั่นใจว่าพวกเขาต้องการให้แบตเตอรี่ Shenxing Gen สอง นี้ กลายเป็นมาตรฐานสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต นอกจากความเร็วในการชาร์จที่โดดเด่นแล้ว แบตเตอรี่ Shenxing Gen สอง ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติที่น่าประทับใจ ระยะทางการขับขี่เพิ่มขึ้นสูงสุด แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง กำลังชาร์จสูงสุด หนึ่งจุดสาม เมกะวัตต์ และมีประสิทธิภาพในสภาพอากาศหนาวเย็น สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในอุณหภูมิติดลบ สิบ องศา นักวิเคราะห์จาก Bernstein ชี้ให้เห็นว่าความก้าวหน้าด้านความเร็วในการชาร์จนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะมีการเพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่าในปีที่ผ่านมา และเพิ่มขึ้น สิบ เท่าในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดอย่างแท้จริง เกาหวนยังระบุว่าแบตเตอรี่ Shenxing รุ่นใหม่นี้จะถูกติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า หกสิบเจ็ด รุ่นภายในปีนี้ โดยไม่กระทบต่อความหนาแน่นของพลังงาน นอกจากการเปิดตัว Shenxing Gen สอง แล้ว CATL ยังได้เปิดตัวเทคโนโลยีแบตเตอรี่โซเดียมไอออนในซีรีส์ Naxtra ซึ่งจะเริ่มการผลิตจริงในเดือนธันวาคมนี้ คุณสมบัติโดดเด่นคือเป็นทางเลือกที่ถูกกว่าและปลอดภัยกว่าแบตเตอรี่ลิเธียม ระยะทางขับขี่ขับได้ประมาณ สองร้อย กิโลเมตรสำหรับรถยนต์ไฮบริดและ ห้าร้อย กิโลเมตรสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ช่วงอุณหภูมิการทำงานกว้างเป็นพิเศษตั้งแต่ลบ สี่สิบ องศาเซลเซียส ไปจนถึง เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส จุดเด่นสำคัญที่สุดคือประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยที่เหนือกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมแบบดั้งเดิมอย่างมาก CATL ได้สาธิตผ่านการทดสอบสุดโหด ทั้งการบีบอัดหลายด้าน การเจาะด้วยเข็ม การเจาะด้วยสว่านไฟฟ้า และการเลื่อยแบตเตอรี่ ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่เกิดไฟไหม้หรือการระเบิดทั้งสิ้นครับ เทคโนโลยีแบตเกลือนี้ยังตอบโจทย์ปัญหาใหญ่ของผู้ใช้รถ อี วี คือประสิทธิภาพในสภาพอากาศหนาวเย็น ในขณะที่แบตเตอรี่ลิเธียมมักมีระยะทางที่ลดลงในฤดูหนาว แบตเตอรี่โซเดียมไอออนของ CATL กลับยังคงมีประสิทธิภาพได้อย่างน่าทึ่ง ผลการทดสอบชี้ว่าที่อุณหภูมิลบ สามสิบ องศาเซลเซียส แบตเตอรี่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาที แม้แบตเตอรี่เหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังสามารถรักษาระดับความเร็วบนทางหลวงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ และที่น่าทึ่งที่สุดคือที่อุณหภูมิลบ สี่สิบ องศาเซลเซียส แบตเตอรี่ยังคงชาร์จและจ่ายไฟได้ดีเยี่ยม สามารถขับขี่ได้ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเทคโนโลยีลิเธียมไอออนแบบเดิมครับ การพัฒนาของ CATL ไม่เพียงแต่ยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ แต่ยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าที่สะดวกสบายและเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนั้นใกล้เข้ามาแล้วครับ ผมทามจาก Idealgroups Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ใน episode ต่อไป หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ